รู้ของตนเองอยู่เรื่อยๆ พยายามเข้าอกเข้าใจค้นหาสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเองเนี่ยให้บ่อยๆมากขึ้น เรื่องนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่ไม่สามารถที่จะอ่านจิตอ่านใจตัวเองได้เนี่ย หลายครั้งเราจะทำให้ความรักที่เรามีมันกลายเป็นความรักที่เป็นรัดแบบอึดอัด รัดแบบรัดแน่นนะครับ ความรักของเรามันก็จะกลายเป็นเหมือนเชือกที่อาจจะไปทำร้าย อาจจะไปทำให้ลูกวัยรุ่นของเรานะครับ รู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับเราได้ ความรู้สึกอึดอัดเนี้ยมันก่อให้เกิดการสูญเสียความสัมพันธ์ แล้วก็ก่อให้เกิดการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็แน่นอนว่าเวลาที่เราเลี้ยงลูกวัยรุ่นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยทุกครอบครัวจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันในบางครั้งในบางอย่าง เราเดินหน้าไปเรื่อยๆ ก็จะต้องใช้ระดับความสัมพันธ์เนาะผมมักจะบอกเสมอว่า เวลาที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยโดยเฉพาะลูกวัยรุ่น เราจะต้องเก็บแต้มคะแนนความสัมพันธ์เอาไว้เยอะๆ เก็บไว้เพื่ออะไร เก็บไว้เพื่อที่ถึงวันหนึ่งเราจะต้องใช้สิ่งนั้นครับ ทุกบ้านจะต้องใช้ความสัมพันธ์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ใช้ในการซื้อพฤติกรรมต่างๆ ที่เราต้องการ ใช้ในการป้องกันปัญหาใหญ่ๆ ปัญหายาเสพติด ปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจกัน ปัญหาที่เกี่ยวกับความรัก การวางตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง เราต้องใช้เรื่องราวหรือความสัมพันธ์เนี้ยในการป้องกันปัญหาแล้วก็แก้ไขบางอย่าง แต่หลายครั้งความรักที่เราให้กับลูกมันกลายเป็นความอึดอัด มันกลายเป็นความรู้สึกที่ลูกไม่อยากอยู่ใกล้ มันกลายเป็นความเบื่อหน่าย มันกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากเข้าหาเรา หลายบ้านเนี่ยจะเจออย่างนี้บ่อยมากๆ ความรัก ผมเรียกมันว่าความรักมันกลายเป็นความรัด มันจากรักที่เป็นรอเรือไม้หันอากาศกอไก่ กลายเป็นรัดแน่น รอเรือไม้หันอากาศดอเด็กแทน อันนี้มันก็ไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์ทั้งกับตัวลูกวัยรุ่นของคุณเองด้วย แล้วก็กับตัวของเราด้วยที่เลี้ยงเขานะครับ คุณรู้ไหมอะไรที่ทำให้ความรักที่เรามีให้กับลูกมันทำให้ลูกอึดอัด ความกลัวครับ ความกลัว หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองมีความกลัวอยู่ในใจ และไอ้ความกลัวนี้แหละ ถ้าเราไม่รู้ทัน ไม่สามารถจับมันได้ ไม่สามารถที่จะมองเห็นมันนะครับ หรือยอมรับมันให้ได้เนี่ย ความกลัวจะเป็นตัวที่มาแทนความรักที่เรามี ความรักที่เรามีมันไม่ได้หายไปไหน แต่ทุกครั้งที่เรามีความกลัวเราจะส่งต่อและถ่ายทอดความกลัวนั้นออกไปให้ลูกให้สามีให้ภรรยาของเรา ให้คนที่เรารัก ให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราได้เห็น มันดูไม่ยุติธรรมเนาะเพราะว่าเรามีความรักเป็นพื้นฐานแต่ทำไมเวลาแสดงออกเราถึงแสดงออกถึงความกลัวทำไมเวลาแสดงออกลูกถึงรับรู้ถึงความกลัว ได้มากได้ง่ายกว่าความรัก ก็เพราะว่าบางครั้งความกลัวในหัวใจของเราเนี่ยแหละ มัน เติบโตเติบใหญ่มากๆแล้วหลายคนก็ไม่รู้จริงๆนะครับหลายคนไม่เข้าอกเข้าใจตัวเองมากพอที่จะดูให้รู้ว่าลึกๆเรามีความกลัวเรื่องอะไร สวัสดีทุกคนจากแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัวนะครับ แต่กี้นี้ ตอนนี้ผมมองไม่เห็น ว่ามีใครเข้ามาชมนะครับเพราะว่าตะกี้นี้เหมือนเครื่องมันสัญญาณมันหลุดไปชั่วขณะหนึ่งมันเลยทำให้เครื่อง error ใครที่เข้ามาฟัง รบกวนพิมพ์ทักทายกันหน่อยว่าตอนนี้ผมจะไม่เห็นใครเลยนะครับสวัสดีพ่อโชนะฮะเห็นพ่อโชแล้ว ยังไม่เห็นคนอื่นเลยนะครับจนกว่าจะมีการพิมพ์เข้ามานะครับพิมพ์ทักทายกันมานิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่านะครับผม เวลาที่เราเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามเลยคือ เราต้องไม่ทำให้ ลูกวัยรุ่นเนี่ยรู้สึกอึดอัดจนไม่อยากอยู่ใกล้เรา หากใครที่สามารถทำให้บ้านอบอุ่นจนลูกอยากที่จะเข้าบ้านได้ไม่ว่าจะเข้า ตีอะไรกี่ทุ่มกี่ยามแต่ลูกก็อยากจะกลับบ้านทุกครั้งนะลูกนึกถึงใครบางคน ที่อยู่ในบ้านเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ ดีมากๆ แล้วคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ไม่ค่อยเห็นภาพตรงนี้ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญ เราจะเผลอเลี้ยงลูกตามสัญชาตญาณเราจะคิดว่าหน้าที่ของวัยรุ่นคือการเรียนหนังสือหน้าที่ของเราคือการทำงานหาเงิน มา support จุนเจือลูก หน้าที่ของเราคือการให้ทรัพย์สินให้มรดก ให้ทรัพยากรบางอย่างแต่เราลืมไปว่า ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคือความรักที่เราเองจะต้องทำให้ลูกของเราสัมผัสได้ว่าเรารักเขาจริงๆคำว่ารักเป็นคำที่เราชอบพร่ำบอกลูกเสมอ หลายคนพร่ำบอกถ้าคุณลองสังเกตดีๆคำว่ารักเป็นคำที่เราพร่ำบอกให้กับลูกวัยรุ่นให้กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราบ่อยที่สุดแล้วแหละแต่สังเกตไหมว่าคำคำนี้ ใช้การบอกมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาสามารถสัมผัสและรับรู้และอินกับคำบอกของเรามากน้อยแค่ไหน เราบอก10ครั้งเราบอก100ครั้งเขาสัมผัสแล้วเขาก็อินมากแค่ไหน เราบอกหลายครั้ง คำถามคือเขาสัมผัสได้จริงๆไหมว่าเราอะรักเขาจริงๆหรือเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันอึดอัดจังเลยเฮ้ยมันน่าเบื่อจังเลยเฮ้ยมันไม่อยากคุยกับแม่เลยไม่อยากคุยกับพ่อเลยเฮ้ยมันไม่อยาก กลับบ้านเลย ลูกเราสัมผัสแบบไหนอยู่ แล้วอะไรที่ทำให้ลูกสัมผัสแบบนั้น ความกลัว ความกลัวเป็น เครื่องกีดขวางไม่ให้เราสามารถส่งต่อและสื่อสารถึงความรักกันได้ครับ เรากลัวอะไรอยู่ เราเลี้ยงลูกบนความกลัวหรือบนความรัก ถ้าเราเลี้ยงลูกบนความรักเราจะไม่เผลอใช้ความกลัวในการสื่อสารกับลูก เราจะไม่เผลอเอาความกลัวของเรา ไปเป็นเครื่อง สอนเครื่องบอกหรือเครื่องยึดเหนี่ยวในใจเรา เราใช้อะไรเป็นพื้นฐาน ในการสร้างครอบครัวของเรา เราใช้ความรักความอบอุ่นไหม หรือเรากำลังใช้ความ ต้องการของเรา ความต้องการของเราก็คือความกลัว ในอีกด้านหนึ่ง เราต้องการให้ลูกอยู่ใกล้เราต้องการให้ลูก อยู่ห่างไม่อยู่ห่างเรา เราต้องการให้ลูกกลับบ้าน ลองถามดูตัวเองอีกครั้งเวลาที่เราต้องการสิ่งต่างๆลึกๆเรากลัวอะไรอยู่ เพราะทุกความต้องการมีความกลัวซ่อนอยู่เสมอ ความต้องการที่บางทีเราเผลอเชื่อสมองตัวเอง เราเผลอโดนกิเลสหลอก กลัวลูกไม่มีอนาคตอะโค้ชเนี่ย ลูกไม่ตั้งใจเรียนเลยลูกไม่เรียนไม่ดีเลย ภายใต้ความต้องการนี้อยากให้ลูกเรียนดีอยากให้ลูกตั้งใจเรียนอยากให้ลูกมีความรับผิดชอบในการเรียนลึกๆคุณกลัวอะไรอยู่ และคำว่ากลัวนี้มันไม่ได้หมายความว่ากลัวลูกไม่มีอนาคตกลัวลูกเรียนไม่จบกลัวลูกไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอันนั้นคือความกลัวที่ เป็นแค่เปลือกความกลัวที่เป็นแก่นจริงๆมันจะอยู่ข้างในใจเรา มันจะเป็นความกลัวที่เกี่ยวข้องกับตัวเราไม่ใช่เกี่ยวข้องกับตัวลูก คุณฟังดีๆนะ หลายครั้งเวลาพูดถึงความกลัวเราชอบ อิงความกลัวนั้นที่ออกไปจากตัวลูกที่ออกไปจากตัวเราไปหาลูกกลัวลูกทำไม่ได้กลัวลูกอยู่ไม่ได้กลัวลูกไม่ประสบความสำเร็จกลัวลูกอะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากลัวว่าลูกจะ จุดจุดจุดอันนี้ไม่ใช่ความกลัวที่แท้จริง คุณกลัวอะไรอยู่ ทุกคนที่ฟังไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้ เวลาที่คุณเลี้ยงลูกวัยรุ่นอะไรคือสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุด คุณลองถามตัวเอง ลองพิมพ์มาดูสิเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ให้ ใครอยากพิมพ์ลองพิมพ์มาอาจจะกลัวหลายอย่างก็ได้หรือกลัวอย่างเดียวก็ได้แต่อย่าลืมนะ ความกลัวที่คุณจะต้องหาคำตอบและพิมพ์ออกมาต้องไม่ใช่ความกลัวที่ส่งไปที่ตัวลูกต้องไม่ใช่ความกลัวที่ชี้นิ้วไปที่ลูก กลัวลูก ไม่มีอนาคตอะโค้ช เนี่ยกลัวลูกไม่มีเพื่อนเนี่ยมันเป็นความกลัวที่ชี้นิ้วไปที่ ข้างนอก เราต้องไม่ส่งจิตใจเราออกข้างนอก เราไม่ส่งความกลัวเราออกข้างนอกความกลัวที่อยู่ข้างนอกความกลัวที่อยู่ที่ตัวลูกความกลัวที่กลัวลูกจุดๆๆเป็นเพียงความกลัวที่เป็นเปลือก และใครรู้ตัวเองแค่นี้ คุณโดนหลอกคุณโดนสมองตัวเองหลอกคุณโดนอะไรก็ไม่รู้หลอกทำให้คุณหลงทาง ความกลัวที่แท้จริงต้องมองจากตัวเราเอง กลัวอะไรครับลองพิมพ์มาสั้นๆอะไรคือความกลัวที่สุด ที่คุณรู้สึกว่าเลี้ยงลูกคนนี้แล้วคุณกลัว อะไรคือความกลัวมากที่สุดที่คุณรู้สึกว่าอยู่ในครอบครัวนี้แล้วคุณกลัว อย่างผมเนี่ย ผมกลัวการเป็นสามีที่ไม่ดีพอ ผมกลัวการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ได้เรื่อง เห็นไหม ถ้าเรารู้ทันตัวเองความกลัวจะโผล่มาที่ตัวเรา แต่ถ้ารู้ไม่ทันตัวเองมันจะเป็นยังไงรู้ไหม กลัวภรรยา อยู่ไม่ได้ กลัวเขาลำบาก นะกลัวเขา อยู่ไม่ได้เมื่อไม่มีเรา กลัวเขาเอาชีวิตตัวเองไม่รอด กลัว อะไรอีกอะกลัวเขาไม่ประสบความสำเร็จ เราจะเผลอส่งความกลัวไปที่ตัวลูกเราจะเผลอมองความกลัวที่ไปที่ตัวลูก เนาะอ่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะครับเผื่อมีใครพิมพ์มานะแม่แอนสวัสดีครับพ่อโชสวัสดีครับ แม่ส้มสวัสดีครับแม่ส้มฝากความห่วงใยไปที่น้องสาวด้วยนะครับน้องนิวด้วยนะเพิ่งทราบข่าวตะกี้ก่อนไลฟ์เลยว่า น้องเข้าโรงพยาบาลเหรอใช่ไหมโอ้ย แต่ขนาดเข้าโรงพยาบาลนี่คุณเฟิร์นยังเอารูปให้ดูตะกี้เนี่ยว่าขนาดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องสวยเลยนะครับ แหม ไม่ทิ้งความต้องการของตัวเองจริงๆนะยอดเยี่ยมมากอันนี้เป็นคำชื่นชมนะครับเป็นคำ อยากจะบอกว่า เก่งจริงๆเลยนะขนาดป่วยยังหน้าโทรมไม่ได้นะขนาดป่วยยังต้องแต่งหน้านะต้องหน้าสวยนะ สวัสดีแม่เนตรนะครับสวัสดีแม่นานานะครับผม อ่ะ ไม่มีใครพิมพ์มาไม่เป็นไรเนาะ คราวนี้ทำไมผมพูดเรื่องความกลัว เพราะว่าตอนต้นของไลฟ์เนี้ยผมบอกแล้วว่า สิ่งที่มันเป็นตัวขัดขวางหรือมันเป็นก้อนหินที่มันทับทางน้ำทับเส้นทางที่ทำให้เราไม่สามารถ ทำให้ลูกรู้สึกว่าเราเลี้ยงด้วยความรักอะ แต่ทำให้ลูกรู้สึกอึดอัดทุกครั้งเลยทำให้ลูกรู้สึกไม่อยากกลับบ้านทำให้ลูกไม่ได้สามารถสัมผัสถึงความรักอย่างไร้เงื่อนไขของเราได้หัวข้อไลฟ์ตะกี้ก็คือ เราเลี้ยงลูกด้วยความรักเนาะ ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยความรัด ความรัดนี่มันเป็นอะไรที่อึดอัดมากมันเหมือนเรารัดใครคนหนึ่งไว้อะ คนที่ถูกรัดหรือเราถูกรัดไว้อะมันก็ย่อมอึดอัดใช่ไหมมันไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่มันทำให้เกิดความรักไม่ใช่ความรัก ก็คือความกลัว ก็คือความกลัวนั่นเอง เนาะถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยความกลัวถ้าเราใช้ความกลัวกับการใช้ชีวิตถ้าเราใช้ความกลัวกับความสัมพันธ์อ่ะ คุณลองสังเกตในความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ ถ้ามีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์นั้น จะไม่ราบรื่นจะไม่โฟลจะไม่ ได้เปิดศักยภาพเท่าที่ควร ภรรยาที่กลัวว่าสามีจะไม่รัก สามีที่กลัว ว่าตัวเองจะเป็นสามีที่ไม่ดีพอสำหรับภรรยา ลูกที่กลัวว่าจะเป็นลูกที่ไม่ดีพอสำหรับพ่อแม่ แม่ที่กลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ สำหรับครอบครัว แม่ที่กลัวว่าตัวเองจะไม่เป็นที่รักสำหรับลูก ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรก็ตามความกลัวนี้แหละ เป็นตัวที่ ไปกีดกันความรักครับมันเหมือนเรามีกระแสจิตของความรักอะแต่เราทำไมทำให้ลูกอึดอัดก็ไม่รู้เนาะเพราะเรามีความกลัวเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างแม่ส้มบอกว่ากลัวเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกไม่ดีพอเห็นไหม ทั้งที่เราเป็นแม่ที่รักลูกมากเลยแต่ถ้าพอเรามีความกลัวนี้แล้วเราไม่รู้ทันมันใน ทุกครั้งที่มันโผล่มาเนาะ มันจะเผลอ ส่งพลังงานความกลัวนั้นไปที่ลูก นะครับ เนาะ ไลฟ์วันนี้ก็สั้นๆนะครับมาชวนคุยกันเนาะถึงความรักถึงความรัก แล้วก็มีคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็คือความกลัว ไอ้ความกลัวเนี่ยแหละมันเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ที่สุดเลย ที่มันมา แล้วที่ตลกก็คือว่าทุกคนจะมีความกลัวซ่อนอยู่ ผมก็มีทุกคนก็มีเราจะมีความกลัวซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว เราจะกลัวบางอย่าง และการกลัวนั้นนะครับมันถ้าเราไม่รู้ทันตัวเองนะในทุกครั้ง ผมอยากให้ทุกคนนึกถึงไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหมสมัยก่อนมันจะมีเกมตู้อ่ะไม่รู้สมัยนี้มีไหมนะครับเกมตู้ที่มันจะมีค้อนยางนะ แล้วมันจะมีกบหรือตุ๊กตาโผล่มาตามหลุมเราต้องตีตุ๊กตาที่มัน มาตามหลุมให้ทันอ่ะมันยังมีอยู่ผมเห็นอยู่ในห้างอยู่ เราต้องตีให้ทันอ่ะมันโผล่มามันจะโผล่มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาหลุมไหนอ่ะแต่เราต้องตีมันให้ทันอ่ะ ความกลัวก็เหมือนไอ้ตุ๊กตาที่มันโผล่มานั่นแหละ มันไม่รู้หรอกว่าวันไหนมันจะโผล่มาแล้วในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยมันจะโผล่มาตอนไหนบ้างหรือบางทีมันจะโผล่มาในนามของสถานการณ์อะไรด้วย มันคือความกลัวตัวเดียวกันเลยสมมุตินะกลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอแต่มันโผล่มาในเรื่องคนละเรื่องกันวันนี้เป็นเรื่องนึงพรุ่งนี้เป็นอีกเรื่องนึงเดือนหน้าเป็นอีกเรื่องนึงมันจะโผล่มาอย่างเงี้ยจนถ้าเราหลงเราไม่รู้เรานึกว่ามันเป็นเรื่องอื่นจริงๆมันคือเรื่องเดิมมันคือความกลัวตัวเดิมเลยที่เราเคยรู้จักมันนะครับเนี่ยเราก็มีหน้าที่ต้อง มองให้เห็นอะต้องมองให้ทันผมใช้คำว่ารู้ทันนะเนาะ จริงๆคือเราแค่ต้องรู้ทันมัน ความกลัวนี่เป็นอะไรที่ตลกตรงที่ถ้าเรารู้ทันอะ อำนาจของมันจะเสื่อมลง พออำนาจเสื่อมลงความรักที่เรามีมันจะได้ฉายแสงมันจะได้เวลาในการ ที่จะโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิม เนาะ โอเค อ่ะวันนี้มีแค่แม่ส้มที่โผล่มานะครับที่เขียนมาว่ากลัวเป็นแม่ ที่เลี้ยงลูกไม่ดีพอนะครับจริงๆผมมองไม่เห็น หรืออาจจะมีท่านอื่นพิมพ์มานะแต่ว่าวันนี้ มือถือผมน่าจะ error คือมองไม่เห็นใคร เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะใครที่ฟังอยู่แล้วก็พิมพ์มากันได้นะครับผม เวลาที่ เราเรียนรู้กันแบบตั้งคำถามเนาะ คนที่ได้เปรียบคือคนที่เอาคำถามนั้นนะมาคิดแล้วก็ ลองโต้ตอบดู ผิดไม่ผิดถูกไม่เป็นไรเหรอฮะยังไงก็ทำไปเหอะยังไงก็ถูกอยู่ดี นะครับ เนาะโอเคค่ำคืนนี้มาสั้นๆนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะอวยพรให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็แสดงความรัก จงทำให้ลูกรักจงแสดงความรักออกไปนะแต่ไม่ใช่ความรักแน่นจน เหมือนรัดถุงแกงอ่ะ รัดอึดอัดอ่ะเหมือนเราเอาเชือกมามัดเขาไว้นะครับมันก็ขาด ซึ่งอิสรภาพแล้วก็ความสุขเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะครับสวัสดีครับ